เอาล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วย โยกูเอง แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมา รีวิวรถคันใหม่นะ เป็นรถ limited ที่มาจาก shop เลยนะ นี่ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย กูนึกว่าอยู่ใน Minecraft ไม่นะ โอ้โห Koenigsegg ไปแล้ว เชี่ย Koenigsegg กูกลายเป็นเลโก้ไปแล้ว ก็วันนี้นะเราจะมารีวิว โอ้โห อุ้ย interior ด้วยโอ้ย เดี๋ยวค่อยรีวิวให้นะเดี๋ยวค่อยรีวิว เดี๋ยวค่อยเปิดดูข้างใน นี่คันนี้ Hyperlux 110นี่อยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมเนี่ย ชีวิตจริงเนี่ยมันชื่อว่า เอ้า มี FC เข้ามานะ นี่ FC อีกแล้ว ก็ เจ้าHyperlux 110 ชีวิตจริงมันชื่อว่า Bugatti Chiron 110 ปี Anniversary เออ ใช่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  กูลืมจำไม่ได้ขอโทษทีนะ นี่อยู่ข้างหลังแล้ว โอ้ย ซึ่งมาครั้งนี้รู้สึกจะแอบผิดหวังนิดหน่อยนะ เพราะว่า มันคืออะไรรู้ไหม ดูหน้ามันดิ หน้ามันไม่เหมือนกับปกติที่เราเคยเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ นี่ นี่คือ Chiron Super Sport ปกติ อ่ะดูหน้ามัน อ่ะเนี่ยหน้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ หน้ามันจะเป็นแบนเรียวๆใช่ไหมสวยๆไหม พอตอนมา110 ปีคันนี้ มึงคือเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตาแม่งโคตรสั้นแหละดูดิ โอ้โห แต่ก็ยังคงรูปร่างนะ แต่มันดูเรียบไปหน่อยอ่ะ ดูดิ โคตรเรียบอะ เหมือนแบบ ไปเหมือนรถ GTA อะเคยเห็นไหมไอ้อะไรนะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะมันชื่อว่าอะไรในเกม GTA อะ เนี่ยดูไฟดิ ไฟคืออะไรวะ เชี่ย กู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงแม่งไม่เหมือนคันอื่นเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวฟังกันดูอ่ะเปิดให้ฟัง ได้ยินปะเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวจะเปิดนะ อ่ะได้ยินใช่ไหม ปิดก่อนลดเสียงก่อน อ่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เสียงมันเนี่ยไม่เหมือนคันอื่นเลยนะ เออ ซึ่งรถที่แบบเสียงแบบแปลกกว่าคันอื่นๆอ่ะ ดูหน้ามันดิ แบบโคตรเกลียดอ่ะ โคตรเกลียดหน้ามันเลยดู เดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่เห็น 7 7 7 นี่ อ่ะดูข้างๆมัน เชี่ยอะไรเนี่ย ปกติกูมันจะเรียบอย่างนี้ อันเดียวข้างใน อ่าฮะ ฮะ เดี๋ยวกูลองขี่คันนี้อ่ะ ลอง ข้างในไม่ได้ต่างกันนะ ข้างในก็ ยังคมรูปร่าง คม ฮะ อะไรคือคม เอาใหม่ อันนี้คือมันยังคงรูปร่างของปกติไว้นะ แต่ข้างนอกเนี่ยคือ มันเหมือนปกติจีนแดงอะ เข้าใจไหม แต่คันนี้นี่มีความพิเศษก็คือตรงนี้ ไม่เหมือนคันอื่นนะ ถ้าจะเล่น limited นี้ โอ้ย ฟรนซ์ นี่ไงรถบาเก็ต เดี๋ยวเบรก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 เปิดนี่ โอ้โห โคตรสุด FC ยังไม่ได้หายไปไหนนะ โคตรสุด โคตรสุดแล้วบอกเลย คันนี้นี่ไม่ได้แต่งเลยนะ อันนี้แบบ นี่ ไม่ได้แต่งเลยนะ แบบ ไม่ได้แต่งเลย ซื้อมาแบบ ฟรีๆเอ้ย ซื้อมามัดๆเลย โอ้แป้งแพงชิบหายเลย โอ้โหกู โอ้ limited ราคา8 ล้านมึงแต่งอะไรแพงได้ขนาดนี้อะไรมาแต่งอะไรดีกว่า ความเร็วปกติคันนี้อยู่ที่ 390 เดี๋ยวเราจะมาแต่งเครื่องยนต์กันเลยนะ อ่ะ เครื่องยนต์นะ ตัง90 ล้านกูน่าจะเหลือประมาณสัก 87 ล้าน โอ้885แน่885แน่เลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 421 กิโลเมตรอุ้ยแรงนะคันนี้แรงนะ แต่งไปอีก อ่ะล้านหนึ่ง โอ้โห เบรกอีก900,000โอ้โห ค่าเสียหาย รวมๆน่าจะเกือบ 11 ล้าน โอ้ไม่ โอ้ FC ถามหา ขอเวลานอก อ่ะ FC อยากเข้าเฟรมด้วย FC อยากเข้าเฟรมด้วย อ่ะ เดี๋ยวมารอ FC กัน อยู่ไหนล่ะ FC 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 สายเกย์สุดเกย์สุดอะไร อุ้ย เราต้องรับ ฮะ เออ เอ้า นั่นไง FC ใช่ปะ นี่ไง FC ถามให้แล้ว ก็เดี๋ยว มาลองขับกันดูนะว่า จะแรงขนาดไหนนะ อันนี้คืออัปเกรดตันเลยนะเนี่ยอันนี้ ก็คันนี้นะถ้าสมมติเร่ง เอ้ย ถ้าสมมุติแบบเอาไปแข่งนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ handling คันนี้10อู้คันนี้ 9.3 เลยเหรอ คันนี้ handling ดีมากครับ 9.3 นะถือว่าเยอะมากๆเลยนะคันนี้ อุ้ย ใช้ได้นะเดี๋ยวลองสนามแข่ง นี้นะซีซั่น10นี่ FC มาเล่นด้วยนะ ก็ โอ้ย ช่วงนี้ขี้เกียจทำคลิปนะทำแต่ edit วิดีโอแบบพวก TikTok ลง Instagram อะไรเงี้ยนะ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่จะลงคลิปนานๆนะ นานๆก็ลงทีประมาณอาทิตย์ลงทีนะ ครั้งไหนอีเวนต์มาก็ลงนะ เดี๋ยวอยากรู้อย่าไปติดตาม IG ก็เดี๋ยวใส่ไว้ในลิงก์ description เอ้ย description นี้ description ใต้คลิปนี้นะ อยากไปดู edition ก็ดูได้ไม่น่าเป็นห่วงหรอกอุ้ยแต่โอ้โห เชี่ย อุ้ยอุ้ย โดนกูละทีนี้ เชี่ยละ โคตรแรง อือหือ โอ้ย เลี้ยวโคตรคม เออ เชี่ยแล้วคมมากอันนี้โอ้โหโคตรคม คมเลยได้ขนาดนี้ คมไม่กับแบตเตอรี่ยนโอ้โห ปาดเลยอะ corner cut ปั๊บ โอ้โหยังสวย ฮะ อะไร น้อง FC กูเสียดายอะไรอะ F ฮะ ฉันงงกับ FC อุ้ย เชี่ยโคตรแรงอะ ฮะ อะไรอะไร Robux อะไร อยู่ในระดับที่พอดีนะ คันนี้นี่แบบ โอ้โห เป็นลิมิเต็ดที่น่าจะคุ้มมากๆ เลยอะ แต่ถ้าเทียบว่าความเท่ของมันอยู่ในระดับไหน ผมให้ 7 เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแม่งติดอย่างเดียวเลย มันไม่ใช่ ดูดิ มันไม่ได้แบบเป็นเหมือนอะไรอะ โมเดลเดิมอะ เข้าใจปะ คือแบบดูอย่างนี้แล้วแบบแม่งขัดตา เข้าใจปะ เออ แล้วก็บนแท่นอะ บนแท่นนี่ได้ประมาณ 73 นะ ขับ 4 นะครับ แล้วก็ขับแบบความเร็วสูงสุดต่อไมล์ก็ได้ประมาณ 3,083 นะ ราคาที่ 8 ล้าน เหี้ย อันนี้แพง แพงจริง แพง แพงมากๆ แต่ถ้าเทียบกับคันนี้นี่ ก็น่าจะพอสมควรเลยแหละนะ น่าจะเร็วกว่าพอสมควรเลยนะ เป็นบูกาติที่น่าจะเร็วมากๆ เลยนะครับ ผมมีแค่นี้ได้บูกาติอะ ไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะ เนี่ย มีแค่นี้ ไม่ได้ซื้อเก็บไว้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอ้เทสลาเนี่ยมันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยนะ มีแค่นี้แหละนะ บูกาติ ตอนแรกว่าจะซื้อให้เยอะกว่านี้แต่ไม่มีตังค์ <laughs> ก็จบคลิปแล้วนะ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่รับชมรับฟังกันมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้า บ๊ายบาย